ริมฝั่งเขา
ครบรอบอีกหนึ่งปีแล้วนะคะกับงานเฉลิมฉลองตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หกแล้วค่ะ
อารมณ์อ่อนไหว
บรรยากาศในช่วงเช้า
หมู่นกนางแอ่น
ทางเขาชันรีสอร์ทก็ได้มีพิธีบวงสรวงรัชกาลที่ห้าเพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
มากมายบินอยู่ใกล้ไกล ทะเลน้ำใส สีครามสวยงามน่าชม
โดยมีนายประยูรจันทวงศ์ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา
ริมฝั่งทะเล เห็นเรือตังเกลอยลำ
ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน
คร
พร้อมๆกับชาวบ้านในชุดแต่งกายย้อนยุคมาร่วมในพิธีสำคัญนี้ด้วยค่ะ
แอน เรไรริ่งร้องผสม ยามเย็นเย็นลมพลิ้วพรมชุ่มช่ำชื่นใจ
ปีนี้นะครับเป็นปีที่ครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหรือพระเจ้าหลวงเนี่ยเสด็จมาบ้านเขาชันนะครับ ปีนี้ก็ ชุมชน รอบๆบ้านเขาชันนะครับรวมทั้งบ้านเขาชันด้วย ได้ร่วมกันจัดงานทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระพุทธเจ้าหลวงนะครับซึ่งเป็นปีที่หกของเขาชันนะครับ เพื่อให้ชุมชนได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ที่ทรง มีพระกรุณาเสด็จมาเยี่ยมราษฎรเมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีที่แล้วครับ
ริมฝั่งเขาชันคอยวันเธอนั้นกลับมา
ตำบลเกาะหมาก อำเภอปากพยูน ถือเป็นเมืองที่สำคัญในอดีต ที่พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสทางน้ำมาที่เกาะสี่เกาะห้า ถือเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวปากพยูนอย่างมากค่ะ
ริมฝั่งเขาชันอัศจรรย์ฉันนั่งชมวิว
รู้สึกประทับใจและปลื้มมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการรวมระหว่างประชาชนแล้วก็ส่วนราชการ ให้ความสำคัญกับทะเลสาบแล้วก็งานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงครั้งนี้ค่ะ
เนี่ยนะคะ รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็ความรู้สึกว่าได้แต่งตัว เหมือนคนรุ่นเก่าย้อนยุคไปอะนะคะ เป็นประโยชน์สำหรับหลานๆลูกหลานซึ่งซึ่งจะได้สืบสานวัฒนธรรมสืบต่อไปในอนาคตอะค่ะ
น่านน้ำทะเลคลื่นลม เสียง
นอกจากนี้ยังได้เชิญเจ้าอาวาสจากวัดวิเวกวนาสมมาทำพิธีสมโภชพระสังกัจจาย เทพเจ้าแห่งโชคลาภเพื่อนำไปประดิษฐานณบริเวณเกาะลาบค่ะ
เป็นก่อร้านไก่ ก็ปล่อยสดใส
ช่วงเวลาที่สำคัญยิ่งก็มาถึงค่ะ เมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายวินยูทองสกุล เดินทางมาร่วมพิธีบวงสรวงรัชกาลที่ห้าที่เขาชันรีสอร์ทซึ่งท่านก็ได้สนับสนุนอย่างเต็มที่ เพื่อให้งานนี้ดำเนินไปอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ พร้อมกับเน้นย้ำเรื่องการเปิดโลกปากพยูนให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศอย่างแน่นอนค่ะ
ครับในส่วนของ จังหวัดพัทลุงนั้นจังหวัดได้ตั้งงบประมาณไว้จำนวนสามล้านบาทใน เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง และก็สำหรับ กิจกรรม ตามรอย พระพุทธเจ้าหลวงนั้น จังหวัดได้จัด งบไว้ให้หนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้นะครับ ในในสถานที่ที่พระองค์ท่าน ได้เคยเสด็จประพาสจังหวัดพัทลุงซึ่งพระองค์ท่านเสด็จ จาก จังหวัดสงขลามาจังหวัดพัทลุง
อ่อนไหว หมู่นกนางแอ่น มากมายบินอยู่ใกล้ไกล
นอกจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงยังกล่าวชื่นชมคุณบัญญัติพัฒธรรมว่าเป็นบุคคลต้นแบบที่พัฒนาเขาชันรีสอร์ทและสืบสานประเพณีศิลปวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่นเป็นอย่างดีด้วยค่ะ
ในส่วนของท่านบัญญัติพัฒธรรมนะครับ ท่านเป็น ถือว่าเป็นคนพัทลุงที่มีความรักถิ่นเกิด ท่านต้องการที่จะให้ รู้จักให้คนที่อื่นได้รู้จักจังหวัดพัทลุง ได้ รู้จักวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ประวัติศาสตร์
เห็นภาพธรรมชาติอวดโชว์
ความ
ตะวันเริ่มโผล่เพลลงตรงกลางทะเล
ใครต้องการมาเที่ยวที่เขาชันรีสอร์ทเพื่อชื่นชมธรรมชาติย้อนรอยประวัติศาสตร์แล้วล่ะก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณบัญญัติพัฒธรรม ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เจ็ด หก หรือ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ ได้เลยค่ะที่นี่เขาพร้อมจะให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ